สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงจรรยาบรรณวิชาชีพครู 9 ข้อกันค่ะ 1. ครูต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือ และส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์โดยเสมอหน้า 2. ครูต้องอบรมสั่งสอนฝึกฝนและพัฒนาศิษย์ให้เป็นผู้มีความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรมและวัฒนธรรมอันดีงาม 3. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ทั้งกายวาจาและจิตใจ 4. ครูต้องไม่แสวงหาผลประโยชน์อันเป็นการเอารัดเอาเปรียบศิษย์ 5. ครูต้องให้บริการวิชาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสมอภาคและเที่ยงธรรม 6. ครูต้องพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถทันต่อการพัฒนาและความเจริญก้าวหน้าทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง 7. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ 8. ครูต้องร่วมมือและเคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของเพื่อนครู 9. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาภูมิปัญญาศิลปวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม